จีน ตัวนี้เป็นผักบุ้ง แก้วพันแตกกอนะคะ แนนปลูกครั้งแรกนะคะ ก็อันนี้คือต้นกล้าที่เหลืออยู่ในสัปดาห์ที่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้แนนก็จะมาลงปลูกให้หมดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือแนนแยกปลูกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วทุกคน อูดูนะคะ รากสวยขาวแข็งแรงมากๆเลยนะ ตอนนี้น้ำน่าจะลดแล้วนะคะ นี่ใครที่จะปลูกนะคะ โอ้โห รากขาวสวยมาก ใครที่จะปลูกจะต้อง มีช่องว่างให้กับน้องนะสำหรับใครที่ปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งนะคะ อย่าให้น้ำ อ่าเต็มกล่องนะถ้าน้ำเต็มกล่องผักจะมีปัญหานะคะเพราะว่าไม่มีอากาศหายใจนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห รากสวยมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ มีการเว้นช่องว่างนะคะ ต้นใหญ่กอใหญ่มากๆเลยแนนใส่แค่อ่าไม่เกินสี่ต้นนะคะ ยกเว้นตัวไหนที่ต้นเล็กเนี่ยก็จะใส่เยอะหน่อยนะเนี่ยค่ะ เป็นพันธุ์แตกกอนะทุกคนเดี๋ยวแนนจะให้ทุกคนดูเลยว่า